สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายเอกวันนี้ผมมีข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับโครงการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทที่หลายคนรอคอยมาอัปเดตให้ฟังกันครับฟังให้จบนะครับจะได้ไม่พลาด เริ่มต้นที่กลุ่มเฟสสอง สำหรับใครที่ลงทะเบียนผ่านแอปรัฐบาล และผ่านการตรวจสอบแล้วเงิน หนึ่งหมื่น บาท จะเริ่มโอนเข้าบัญชีในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใครที่พลาดโอนรอบนี้ จะมีการโอนซ้ำอีก สาม ครั้งในเดือนกุมภาพันธ์มีนาคม และเมษายน สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้รับเงิน ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มที่ลงทะเบียนแล้ว แต่ยังไม่ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์ในเฟสสองคุณอาจจะอยู่ในกลุ่มเฟสสามซึ่งจะเปิดให้ใช้เงินประมาณเดือนเมษายน และรัฐบาลยืนยันว่าเฟสสามจะไม่ใช่เงินสดแต่เป็นเงินดิจิทัลที่ต้องใช้ผ่านระบบที่กำหนด สำหรับผู้ไม่มีสมาร์ทโฟน รัฐบาลมีแผนเปิดรับลงทะเบียนในกลุ่มพิเศษสำหรับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงเดียวกับเฟสสามครับ อย่าลืมติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด ถ้าไม่ผ่านสิทธิ์ต้องทำยังไง สำหรับใครที่ตรวจสอบแล้วไม่ผ่านเกณฑ์เช่นรายได้เกินหรือยอดเงินฝากเกินสามารถยื่นอุทธรณ์สิทธิ์ได้ โดยติดต่อสายด่วน สิบเอ็ด สิบเอ็ด เพื่อตรวจสอบและแก้ไขข้อมูลครับ สรุป ใครที่ยังไม่ได้รับเงินในรอบนี้ ขอให้มั่นใจครับว่ารัฐบาลยังมีแผนดูแลทุกกลุ่มไม่ว่า จะอยู่ในเฟสไหนหรือไม่มีสมาร์ทโฟนทุกคนมีโอกาสได้รับสิทธิ์ครับ อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามช่องนายเอกไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ